สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ต้อนรับเดือนแห่งความรักกันแล้ว เราก็กลับมารับการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกทุกท่านก่อนนะคะว่าอาจารย์ใช้โหราศาสตร์ไทยเกี่ยวกับดวงดาวในการพยากรณ์ดวงชะตา เพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังถ้าท่านผูกดวง วางลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตราศีสิงห์คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ ก็จะมีความชัดเจนและแม่นยำมากกว่าดูแบบราศีด้วยนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดาวพระศุกร์นั้น ซึ่งเป็นดาวแห่งความรัก ได้โคจรอยู่ในมุมที่ดีกับชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วย ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งเป็นดาวที่คอยคุ้มครองดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็โคจรเดินหน้า เต็มกำลัง แถมยังได้ตำแหน่งราชาโชค แต่ก็มีดวงดาวสองดวงใหญ่ๆนะคะ ที่โคจรอยู่ในมุมอับกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเอง นั่นก็คือดาวพระราหู และดาวพระเสาร์ที่โคจรอยู่ในภพมรณะ และเป็นจุดพินทุบาทกับดวงชะตาของท่าน แล้วชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นจะรับมือกับเรื่องอะไร ทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพ เรามารับชมรับฟังกัน ดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้โคจรอยู่ในมุมอริกับดวงชะตาของท่าน โดยโคจรร่วมกับดาวพระพุธซึ่งเป็นคู่วิชาการทำให้ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจอยู่ในช่วงของการเจอปัญหาเจออุปสรรคให้ต้องคอยแก้ไขจัดการ หรือบางท่านก็เจอเรื่องอึดอัดใจให้ต้องคอยต่อสู้ ต้องคอยแก้ไข แต่เนื่องจากมุมดาวที่โคจรแบบนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นจะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ โดยใช้ปฏิภาณไหวพริบในการวางแผนจัดการได้ดีด้วยนะ ระยะนี้นะคะเป็นระยะที่อาจารย์ต้องเตือน ต้องบอกชาวลัคนาราศีสิงห์เลยว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านไม่ควรที่จะไปสร้างศัตรูด้วยประการทั้งปวง ระวังในเรื่องของการเกิดคดีความ การฟ้องร้องกันได้ง่ายๆด้วยนะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการหมิ่นประมาท การพูดการเจรจา การแสดงความเห็นด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ท่านต้องใช้ในเชิงที่สร้างสรรค์และมีเหตุมีผล ไม่งั้นหากชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่คิดก่อนพูด หรือพูดไม่คิดเนี่ยจะเกิดปัญหาตามมาได้ ระยะนี้อาจมีเรื่องอึดอัดใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ ลาภผลตอบแทนที่ควรจะได้ กลับไม่เป็นไปตามที่ตกลงกัน การติดต่อพูดคุยเจรจายังคงขาดน้ำหนักอยู่ แต่ในด้านดีคือการที่มีดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งโคจรได้ตำแหน่งราชาโชค และมีดาวคู่มิตรอย่างดาวพระอังคาร และดาวพระศุกร์ที่โคจรได้ตำแหน่งมหาจักร ต่างก็โคจรอยู่ในมุมตรีโกณ ส่งกระแสเกื้อกูลมายังชาวลัคนาราศีสิงห์อยู่ ทำให้ไม่ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์จะเจอปัญหา เจอเรื่องกดดัน เจออุปสรรค เจอศัตรู ก็จะมีตัวช่วยดีๆ เข้ามาให้การช่วยเหลือท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ เจ้านาย เพื่อน ญาติมิตร ต่างก็พึ่งพิงพึ่งพาได้ ก็ขอให้ในช่วงนี้นะคะ ครึ่งเดือนแรกนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เอง อย่าหงุดหงิด อย่าโมโหง่าย อย่าเกรี้ยวกราด อย่าไปหาเรื่องใครก็แล้วกัน แล้วด้วยกระแส ของดวงดาวนะคะ พระเสาร์ที่โคจรส่งกระแสมาปะทะกับจุดเกิดของท่านที่ภพตนุแบบนี้นะคะ ส่งผลให้ในช่วงนี้ในด้านดีคือชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น จะรู้จักใช้ความคิดอย่างมีระบบ มีการวางแผนนะคะ มีการวางข้อมูลต่างๆได้ดียิ่งขึ้น มีความรอบคอบสุขุมนุ่มลึกมากยิ่งขึ้น แต่ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการแบกรับปัญหาหลายอย่าง รับภาระหลายอย่างเข้ามาด้วย อาจไม่ใช่แค่เรื่องของท่านคนเดียว อาจจะเป็นเรื่องของคนอื่น เช่น เรื่องครอบครัวคนรักเข้ามาสร้างความหนักอกหนักใจให้ บางท่านก็วิตกกังวลง่าย คิดมาก จนอาจมีอาการนอนไม่หลับนะคะ หรือปวดหัวไมเกรนเกิดขึ้น บางท่านก็ทำงานหามรุ่ง หามค่ำไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน สิ่งเหล่านี้นะคะ จะบั่นทอนให้สุขภาพของท่านมีปัญหาได้นะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความดัน หน้ามืด เป็นลมง่าย เป็นโรคหัวใจ หรือไม่ก็อาจจะเป็นภูมิแพ้ ในอีกด้านหนึ่งนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจอยู่ในช่วงของการที่อยากจะหาอะไรทำใหม่ๆเพิ่มเติมด้วย เรียกว่าอยู่ในช่วงของการคิดวางแผน มีโครงการ มีโปรเจกต์ มีไอเดียใหม่ๆเสมอ ถ้าหากท่านคิดจะลงทุนทำอะไรนะคะ ก็พอทำได้ แต่ต้องบอกว่าขอให้ท่านทำคนเดียวนะ ไม่ควรไปร่วมหุ้นกับใครจะดีที่สุด หรือมีคนมาออกทุนให้ท่านแล้วท่านลงแรงทำอย่างเงี้ย ถือว่าทำได้ ทางด้านการเงินนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจารย์ต้องบอกเลยนะคะว่า ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพระพุธได้โคจรอยู่ในมุมอริตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 14 กุมภา โดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์เป็นคู่วิชาการด้วยนะทำให้ในด้านดีคือชาวลัคนาราศีสิงห์อาจได้มีการปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนหรืออยู่ในช่วงของการแข่งขันต่อสู้เรื่องของงานเรื่องของการเอาตำแหน่งก็ว่าได้การช่วงชิงก็ว่าได้นะเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดีเข้ามาเรียกว่าช่วงนี้หากมีการแข่งขันมีการต่อสู้มีคู่แข่งอาจารย์บอกว่าดีมากเพราะว่ารายได้มันจะไหลมาเทมาในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ดาวพระอังคารจะโคจรเข้ามาอยู่ในมุมอริทำให้เกิดการปะทะกันกับดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอาทิตย์นั่นเองเป็นคู่ศัตรูและปะทะกับดาวพระพุธซึ่งเป็นคู่วิวาทะและโคจรอยู่ในมุมอริทั้ง3ดวงเลยนะคะทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องฟังดีๆเลยนะท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการชิงไหวชิงพริบการแก้ไขปัญหาการมีคู่แข่งกันหัวประมูลเนี่ยหรือพวกอาชีพทนายความการไปว่าความหรือการไปแก้ไขเช่นพวกสายช่างสายซ่อมบำรุงเนี่ยจะดีมากจะทำให้ท่านมีรายได้เข้ามาหรือพวกทำงานเกี่ยวกับพวกที่ปรึกษาก็ได้หรือสายประกันพวกนี้นะจะเรียกว่ามีรายได้ไหลมาเทมาหรือพวกอาชีพราชการที่ต้องมีการออกแนวบูบูหน่อยนึงนะคะต้องออกแนวลงพื้นที่ออกแนวไปจัดการไปแก้ไขปัญหาหรือพวกวิศวกรเนี่ยผลตอบแทนจะดีมากหรือเรื่องรายได้การเงินจะไหลมาเทมาด้วยและเป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์อาจอยู่ในช่วงของการอยากจะไปทำเรื่องกู้หนี้ยืมสินรีไฟแนนซ์เกิดขึ้นก็มีเกณฑ์จะทำได้แต่ขอให้ดูในเรื่องเอกสารให้ดีนะคะให้พร้อมด้วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจมีปัญหาค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของครอบครัวที่อยู่อาศัยรวมไปถึงค่าปรับค่าธรรมเนียมหรือภาระหนี้สินที่ต้องจ่ายจำเป็นต้องจ่ายด้วยเช่นค่าบ้านค่ารถค่าบัตรเครดิตต่างๆในวันที่ 13 นะคะกุมภาพันธ์ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพปัตตนิตามมาด้วยดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเข้าภพอริและในวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ดาวพระพุธจะโคจรเข้าภพปัตตนิทำให้ในเรื่องรายได้การเงินจะค่อยๆดีขึ้นอาจได้มีการปรับเงินเกิดขึ้นหรือมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นกิจการการค้าการขายหรือกิจการที่ท่านได้ทำธุรกิจที่ท่านได้ทำเริ่มมีผลตอบแทนมีผลกำไรที่ดีกลับมาทำให้ท่านพอหอมปากหอมคอแถมชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะ ทางด้านการงานในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ สภาวะทางด้านการงานยังคงไปได้ดี มีคนคอยให้การส่งเสริมเกื้อกูลท่าน ผู้ใหญ่รักและเมตตา แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของคำพูด การแสดงความเห็นไม่ควรไปขัดแย้งกับใคร แต่หากจำเป็นจริงๆควรมีเหตุและผลในการพูดในการแสดงความเห็นด้วย ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ อาจมีปัญหาต้องคอยจัดการแก้ไขอยู่บ้าง หรือมีความซับซ้อนมีความยุ่งยากในเรื่องเอกสารเกิดขึ้น ในด้านดีคือในช่วงนี้อาจจะมีงานพิเศษเข้ามา อาจเป็นงานระยะสั้นงานทำแล้วจบไปหรือว่าเป็นจ็อบๆนั่นเอง หรือมีงานรูปแบบใหม่เข้ามาให้ท่านรับผิดชอบด้วย พอหลังจากกลางเดือนไปแล้วเนี่ยอาจจะมีงานที่ท่านเองอาจจะไม่ค่อยถนัด หรือเป็นงานที่ต้องมีการต่อสู้ชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้น หรือเป็นงานที่มีคู่แข่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ต้องเตือนนิดนึงใครที่ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ร่วมกับเจ้านายเนี่ยช่วงนี้เจ้านายผู้ใหญ่จะเข้ามาจุกจิกจู้จี้กับท่าน ก็ขอให้ท่านใจร่มๆใจเย็นๆทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเป็นพอนะ ทางด้านความรักคนโสดนะคะ ต้องบอกเลยว่าอาจได้พบเจอคนถูกใจเข้ามามีอายุต่างกัน หรือไม่ก็เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศก็ดีนะ ทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยอาจไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ หรืออยู่กันคนละที่ไม่ค่อยได้เจอกัน หากท่านใดวางแผนที่จะมีบุตรมีลูกนะคะ ในเดือนนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ท่านจะมีลูกมีบุตรเกิดขึ้นด้วย และอาจารย์ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ และคอมเมนต์ที่คอยเติมเต็มกำลังใจดีๆให้อาจารย์เสมอมาด้วยนะ หากอาจารย์ผิดพลาดความประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ